บอกว่าบูโดกันดีกว่าแล้วก็ไปกดรหัสเฉย
ไม่ต้องรัก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง คำว่ารัก
อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ แต่ที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ก็เคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้
รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญ
ฟ้าไม่ว่าไม่มีไม่ได้คะแนนอีกแน่ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม
ไม่ต้องมี เพิ่มเติม
แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์อยู่ได้ไม่ลงสักพักเถอะ ให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม โอ้ยอยู่ได้
ฮะ
ขนาดแบบว่าเอาข้อสอบสกิดจริงป้าหยุดได้ไม่ลงสักพักเถอะ อ่ะเดี๋ยวเสียใจอีกเอาร้องร้องร้อง เอาร้อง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  วางไม่ไม่หยุดเลยอะวันหลังไม่พัก พอร้องเพลงไม่เขาไม่ชอบร้องเพลง ไม่ร้องแต่ว่ามีแต่เสียงมา โอ้นี่จะร้องอีกแล้ว หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน
ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า ขอให้รัก
วักเดียวจริงๆนึกว่าจะน้อยใจ แต่รักไม่น้อยป้ามีมีแบบทำนองบ้าง
ชั่วนิรันดร์ จากที่ฉันไม่ยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรัก
เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิม
เหมือนลูกอ่ะ แล้วพอพูดแล้วเสียใจอีก
เก้าสิบเอา
ป้าเดี๋ยวถ้าแปดสิบหกนี้ให้ไปร้องคนเดียวเลยนะ นะ ได้ยินป้า เอาไม้ไปเก็บเลย โอ้ย แปดสิบหกอะเอาเชื่อเถอะ
โอ้ยแปดสิบเก้า
โอ้ยแปดสิบเก้าดีใจแล้วก็ไม่ได้แค่นี้